สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยามเย็นๆ นะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 10 มกราคม 2565 นะครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับทีมงานเสี่ยเษมรถขุดขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ ให้ชมผลงานความคืบหน้าการขุดนะครับบ่อเก่านะครับ ก็จะตอนนี้นะครับ บ่อนี้นะครับซึ่งไม่ได้ขุดลึกนะครับ ขุดลงไปอีกประมาณ 2 เมตรนะครับ แล้วก็มีหลุมขนมครกนะครับ หรือว่าสะดือน้ำที่รถกำลังขุดอยู่นั่นเองนะครับ ก็จะไว้ซึ่งเลี้ยงปลานะครับ ตรงนี้จะทำเป็นที่พักนะครับ ที่พักเวลาที่มาสวนมาอะไรนะครับ ก็ตรงกลางก็จะเป็นเกาะนะครับ ซึ่งจะให้เลี้ยงปลาแล้วเพิ่มบรรยากาศกับบริเวณพื้นที่นะครับ ส่วนบ่อเดิมนั้นนะครับ น่าจะไร่กว่านะครับ แต่ก่อนน่าจะใช้แทรกเตอร์นะครับ ในการดันขึ้นนะครับ ปั้นหลังคันขึ้นมานะครับ แล้วก็ความลึกไม่ได้นะครับ หน้าแล้งก็จะทำให้น้ำแห้งนะครับ ก็เลยมาขุดเพิ่มเติมนะครับ อาจจะไม่ต้องเอาลึกนะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับไม่น่าจะแห้งนะครับ เพราะว่าอยู่ติดกับลำห้วยนะครับ ลำห้วยนี่ ที่มองไปเห็นหลังคันสูงๆ นั่นคือหลังคันลำห้วยนะครับ หรือว่าลำคลองนั่นเองนะครับ ก็จะเพิ่มบรรยากาศซึ่งมีเกาะอยู่ตรงกลางนะครับ ด้านโน้นก็จะทำศาลาที่พักนะครับ เวลาที่มาสวนมาอะไรก็จะได้บรรยากาศซึ่งเย็นสดชื่นมากนะครับ ขณะที่ขุดอยู่นะครับ ก็ร่มทั้งวันเลยตรงนี้ โอ้ สุดยอดมากจริงๆ เลยนะครับ ก็พาท่านผู้ชมมาอัปเดตนะครับ ความคืบหน้าการขุดของเรานะครับ ในวันนี้นะครับนี่ ความคืบหน้าการขุดทั้งหมดรวมนะครับ น่าจะอยู่ที่ 95% นะครับ ยังอีก 5% กับการขุดนะครับ เหลืออีกนิดเดียวนะครับ การขุดและเก็บงานนะครับ 90-95% ได้นะครับนี่ ซึ่งเราก็จะมาเสริมเบิมนะครับ ข้างในบ่อเดิมอีกนะครับ แล้วก็ มีตะพักนะครับ ซึ่งก็จะไม่ลึกเท่าไหร่ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเท้าทางอะไรนะครับ เวลาน้ำลดลงไปก็สามารถที่จะเดินได้ นะครับ รอบบริเวณก็จะซึ่งจะมีต้นไม้เดิมอยู่แล้วนะครับ ก็เพิ่มบรรยากาศให้ยัง สวยงามเลยทีเดียว นะครับ ตรงนี้นะครับก็ไม่จำเป็นต้องให้ต้นไม้มันโตมันใหญ่นะครับ ขอให้เรามีร่มซึ่ง นั่งบรรยากาศให้ อาหารปลาหรือนั่งเล่นแบบพักผ่อนสบายๆนะครับ ผูกเปลผูกอะไรนอนตามต้นไม้ รู้สึกว่าโหถ้ามีน้ำล้อมรอบปุ๊บนี่ <laughs> จะ บรรยากาศมากแค่ไหนนะครับ ลองนึกดูนะครับ ก็ ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางหรือว่าเป็นข้อมูลหรือว่าเป็นไอเดีย นะครับ จินตนาการดูในการออกแบบนะครับได้เลยนะครับ นี่นะครับ เป็นสระเก่า อยากมีเกาะแบบนี้บ้างนะครับ <laughs> รู้สึกว่าเห็นแล้ว ชอบมากนะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นความชอบส่วนตัวก็เป็นได้นะครับ แต่ผม ชอบธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ ผม มาอยู่กับธรรมชาติเลยทำให้ซึมซับกับต้นไม้นะครับ ไม่อยากจะทำลายเขานะครับ แต่ละต้นกว่าจะหักกิ่งหักอะไรออกนะครับ ก็ <laughs> นึกแล้วนึกอีกนะครับ <laughs> รู้สึกเสียดายนะครับ ก็ มันเป็นความชอบนะครับ เห็นใครล้มต้นไม้หรือตัดต้นไม้เนี่ยโอ้ มันรู้สึกเสียดายแทนเลยนะครับ เห็น ที่อื่นนะครับ ล้มต้นไม้เพื่อที่จะปลูกอ้อยหรือปลูก มันปลูกอะไรอย่างนี้รู้สึกเสียดายแทนนะครับ เพราะว่าเป็นความชอบที่ว่าเจอต้นไม้แล้วมันได้ร่มเงาทำให้เรามีแรงในขณะที่เข้าไปหลบต้นไม้นะครับ เพราะว่าโอ้บางพื้นที่นะครับ หาต้นไม้ที่จะหลบร่ม แดดร้อนนี่คงจะยากนะครับ ซึ่งเข้าไปใน ร่มใต้ร่มไม้แล้วรู้สึกว่าทำให้เรา มีอากาศหายใจที่สดชื่นนะครับ อย่างเหนื่อยๆมาเดินเวลาเดินเวลาใดท่านลองสังเกตดูนะครับ ถ้าเข้าไปใต้ร่มไม้รู้สึกว่าอากาศมันจะ เย็นนะครับ นี่แหละคือต้นไม้นะครับ เท่ากับให้ชีวิตเราให้อากาศให้ ความร่มเงาของเรานั่นเองนะครับ ก็พาท่านผู้ชมนะครับ ได้มาชม อีกครั้งนะครับ พบกัน อีกครั้งนะครับ คลิปหน้านะครับ ผมจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตท่านผู้ชมพักไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ อาจจะร่มหน่อย